สวัสดีครับ นักเรียนทุกท่านครับ各位同学好พบกับหงหล่าวซืออีกแล้วนะครับในช่วงของการเรียนภาษาจีนนะครับ มีคนถามหล่าวซือว่าถ้ามีคนมาถามเราว่าคุณมีแฟนนะครับเพื่อนชายหรือเพื่อนหญิงแล้วหรือยังถ้าเราจะตอบว่าฉันมีเพื่อนชายแล้วฉันมีเพื่อนหญิงแล้วในวงเล็บนะครับก็คือแฟนนั่นเองครับจะตอบยังไงวันนี้เราจะมาสอนครับ ถ้าเราจะตอบว่าผมมีแฟนแล้วผมมีเพื่อนหญิงแล้วต้องพูดว่า我有女友了หรือ我有女朋友了我有女友了我有女朋友了我有女友了我有女朋友了แต่ถ้าหากว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายที่ถูกถามและต้องตอบแล้วก็ตอบอย่างนี้ครับว่าฉันมีแฟนแล้ววงเล็บก็คือเพื่อนชายนั่นเอง ผู้หญิงบอกว่า我有男友了หรือ我有男朋友了我有男友了我有男朋友了我有男友了我有男朋友了ถ้าเป็นผู้ชายตอบ ฉันมีแฟนแล้วเพื่อนหญิงนั่นเอง我有女友了我有女朋友了我有女友了我有女朋友了我有女友了我有女朋友了ถ้าหากมีคนถามเราว่าเรามีแฟนวงเล็บเพื่อนชายหรือเพื่อนหญิงแล้วหรือยังนะครับและเราจะปฏิเสธไปบอกว่าไม่มียังไม่มีฉันยังไม่มีแฟนฉันยังไม่มีเพื่อนชายหรือเพื่อนหญิงจะตอบยังไงนะครับสั้นสุดตอบว่ายังไม่มี ยังก็คือหาย ไม่มีก็คือ没有ยังไม่มีก็คือ还没有ยังไม่มี还没有还没有还没有ถ้าเราจะสร้างเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ฉันยังไม่มีเพื่อนชายคนตอบเป็นผู้หญิงนะครับให้ตอบว่า我还没有男朋友我还没有男朋友我还没有男朋友ธรรมชาติหน่อย我还没有男朋友我还没有男朋友我还没有男朋友ทีนี้ถ้าคนตอบเป็นผู้ชาย เราจะตอบว่าฉันยังไม่มีแฟนวงเล็บเพื่อนหญิงอ่ะให้ตอบว่า我还没有女朋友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 สองประโยคนี้ฝึกใหม่นะครับ ผู้หญิงตอบว่า我还没有男朋友我还没有男朋友ผู้ชายตอบว่า我还没有女朋友我还没有女朋友ถ้า เราจะตอบว่ายังไม่มีและต้องการที่จะแซวฝ่ายตรงข้ามนิดนึงว่ารอคุณแนะนำให้อยู่ก็คือรอคุณแนะนำแฟนให้อยู่นะครับจะพูดยังไงเรามาฝึกประโยคนี้กับเราสินะครับ รอคุณแนะนำให้อยู่ รอก็คือตึง 等รอคุณ等你等你แนะนำเรียกว่า介绍介绍介绍ให้ฉันก็คือ给我给我给我แต่เราจะไม่พูดว่า等你介绍给我ภาษาจีนต้องสลับนิดนึงครับสลับเป็น等你给我介绍等你给我介绍แต่ประโยคอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะด้วนและก็ไม่มีอารมณ์นะครับเราจึงต้องการใส่อารมณ์ลงมาอีกนิดนึงรอคุณแนะนำให้อยู่พอดีเลยหรือรอคุณแนะนำให้อยู่เลยเราก็เติมอีกคำหนึ่งลงไปครับกลายเป็นเนทั้งหมดเชื่อมเข้าหากันก็คือ等你给我介绍呢等你给我介绍呢รอคุณแนะนำให้ฉันอยู่พอดีเลย等你给我介绍呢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 ก็เป็นวิธีการพูดแบบเล่นๆนั่นเองนะครับอย่าลืมเอาประโยคที่เราซื้อฝึกให้ในวันนี้ลองไปใช้จริงในชีวิตประจำวันดูนะครับพบกับ Honglaoshi ในครั้งต่อไปภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิด再见。